ชีฮวาฮวา
อันนี้หนูไม่ได้โจ๊กนะทุกคน แต่ว่าน้องชื่อว่าชิวาวาของจริง ชิวาฮวาเป็นวิธีการออกเสียงที่ถูกต้องของน้อง ชิวาฮวา แบบนี้ ใช่ แล้วก็ให้ทำอะไรก็ทำ <laughs> เขาบอกว่าน้องชิวาว่าหน้าเซ็งเชียว ไม่เซ็งนะ ไม่เซ็ง ใน Live มีแมว2ตัว มีหลายตัวเลยค่ะ 4 5 6 7 8 9 10 ตัว เท่ากับว่าตอนนี้แมวที่บ้านเรามี
แต่
8 ตัวแล้วทุกคน 8 ตัว เปิดฟันน้องให้ดูหน่อย โอ้ย สงสารน่ะ ดูสิ <laughs> แมวชื่อหมา ถูกต้อง ไปเชื่อ เอ้ย <laughs> เชื่อว่าสวัสดีหน่อย สวัสดี เอา ตีกันทำไม สวัสดีค่ะ หนูชื่อชิวาว่า เรียบร้อยไหม ดูสิน้องหน้าตาน่ารัก ปล่อยหนูไปเหอะ เฮ้ย โฟกัส เขาพิมพ์ชื่อถูกด้วย ชิวาว่า
ถูกต้องชีฮวาฮวา
ทำไมพี่ถึงตั้งชื่อว่าชิวาว่าพูดก่อน อธิบายให้เขาฟัง
เรื่องมันยาวเกินไปอะ เรื่องมันยาวมากเลยอะ
เพราะว่าโฟกัส เราชอบดูคอนเทนต์ iPad คิดกันใช่ไหม แล้วก็เขาชอบพูดถึงหมาที่บ้านเขา ซึ่งหมาที่บ้านเขาเป็นพันธุ์ชิวาว่า แต่เขาจะพูดว่า ชิวาว่า ชิวาว่าไม่ได้เซ็งนะ ชิวาว่าแค่มึนเฉยๆ แมว4มี8 โอเค 48 นั่นแหละ คือหนูแบบว่า พี่ลีนามาถามหนูว่าหนูสะดวกไปไหม โรดโชว์ หนูก็ยังอยากไปโรดโชว์แบบว่า ก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็เลยมีให้เลือกหลายที่มากๆอะไรแบบนี้ แต่ว่าเหมือนสุดท้ายแล้วจะมาลงกันที่ 5-6 ที่นครสวรรค์ เพราะว่าเพื่อนๆจะคบกันมากที่สุดแบบในวันนั้นอะไรแบบนี้ ก็เลยได้ไป อาจจะไกลนิดนึงนะทุกคน หนูก็ไม่เคยไปนครสวรรค์เหมือนกัน หนูก็ไม่รู้ว่านครสวรรค์อยู่ภาคอะไร <laughs> ด้วยซ้ำ ชิวาว่า ข้างหลังดึงสายตา นึกว่าจะไปเชียงใหม่จะได้แอบไปหารุ่น3 ไปวิทน้ำที่นครสวรรค์ เอ๊ะ นครสวรรค์น้ำท่วมเหรอคะ จะไปแล้วเหรอ งั้นถ้าไปบายบายทุกคนก่อน บายบาย โอ้ยดูทำหน้าสิ โอ้ย <laughs> นะ